ต่อไปก็น้ำนี่เลย นี่เหมือนน้ำกะทิเลยจริงๆเป็นน้ำข้าวนะครับคือ
<laughs>
ไปหลอกประมาณนี้ออมเยียนออมเยียน
กดใต้นะครับ ออมเย็น
ใส่เป็นเม็ดลงไปอย่างนี้เลย ปึ๊บ นี
โอ้โห
่ อีสานบ้านเฮา ปึ๊บ
เชียงมานี่
หมดเลยพ่อได้อยู่
โอ้โห
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้ววันนี้มีเครื่องมาหน่อยมีปลาร้ากับข้าวนะครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะผมมีเมนูอยากกินแล้วพอดีพ่อบอกว่าได้ปลาไหลมานะครับมาเดี๋ยววันนี้ทำเมนูเด็ดกันป้า ทำอะไรอ่ะ ไหนปลาไหลอ่ะ
นะเนี่ย
ฮะ
นี่เหรอ
ปลาไหลได้เยอะไหมพ่อ
เนี่ย โอ้ประมาณดู
มันโล
นี่
อุ้ย ตัวใหญ่เลยคุณผู้ชม
<laughs> ตัวใหญ่นะฮะ
โอ
นี่
้
โอ้ขนาดละ
ปลาไหลไซส์ใหญ่ๆมาเดี๋ยวทำเมนูเด็ดกันนะพ่ออุ้ยจะออกแล้วนะ
นี่ โอ้ เขาอุบเหรอ
นะอุ้ยพ่อนี่ผมว่า ผมเอานี่มา
ยังน่ะ
ปลาร้ากับข้าวเหนียวมาทำเมนูนี่ดีกว่าเมนูอีสาน
เนี่ย ไม่รู้ไหน ไม่รู้สาร
อ่อมปลาไหล ใส่ยอดมะระขี้นกด้วยคล้ายๆเราอุ๊บแต่ว่ามันเป็นคนละเครื่องปรุงคนละอย่างรสชาติคนละอย่าง
ผมเคยทำ
อ่อมปลาไหลสูตรอีสาน
อ๋อ ใส่นั่นได้กะเหรอ
ใส่นี่เดี๋ยวผมบอกวิธีทำเดี๋ยวพ่อน่าจะทำได้อยู่
บอกเถอะ ถ้าบอกทำอะไรกะ
โอเค
ไป
แต่ต้องไปหาไอ้ยอดมะระขี้นกก่อน
ไปชอบเครื่องช่วยยังเนาะ
ซอกเครื่องหาเครื่องหน่อยยอดมะระขี้นกแล้วก็ลูกมันถ้ามีใส่ด้วยอร่อย
โอ้ยอดมาลาคิโนรับผิดชอบเลยเฮ้ก็อะไรอ่ะ
โอ้ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
<laughs>
เดี๋ยวหาเครื่อง
ให้เอาเข้ามาด้วยนะหนึ่งเข้าหนึ่ง
ไม่นึ่งอันนี้เป็นข้าวเหนียวแหละแต่ว่า เขาเอาแช่น้ำมาพอแล้วก็โขลกแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ค่อยราดแต่มันจะข้นๆไง
ใส่เข้าด้วยเหรอ
ใส่ข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวเบือ เวลาเขาใส่แกงหน่ออีสานเขาก็ใส่นะข้าวเบือ
อ๋อ เข้านั่นใส่
ครับมันจะทำให้น้ำแกงมันข้นๆหน่อย
ข้าวสารเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่เอาแช่น้ำก่อนแล้วมาโขลก
จีนมาโขก
แช่น้ำไว้สัก 10-20 นาทีแล้วโขลกแล้วก็เอามาผสมน้ำจะเป็นน้ำข้นๆคล้ายๆเราบดอ่ะ
อ๋อทำให้เข้มข้นขึ้นนะกัน
น้ำแกงจะเข้มข้น
ลองเลยผมเคยทำ
ข้าวเบือ
เขาเบื่อ
เบือ ข้าวเบือมาเดี๋ยวหาเครื่องหาอะไรกันก่อนครับ
ไปชอบเครื่อง
ปลาไหลตัวใหญ่ๆครับ
ปลาไหลปลาไหล
ทั้งหมดที่เท่าไหร่เนี่ยพ่อน้ำหนักอะ
ฮะน้ำหนักประมาณรูมันอะรูกว่าเนี่ย
โลเลยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวเราก็เอาขี้ออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับขั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ
โอ้โห
หั่นเสร็จเรียบร้อยพ่อล้างแบบสะอาดสะอ้านเลย
นะ
ล้างน้ำเกลือเนาะ
ทั้งน้ำเกลือั
ค้นเกลือนี่โอ้โหสะอาดสะอ้านเดี๋ยวหาผักก่อนไหม
เดี๋ยว ไปหาพักก่อนกัน
เนาะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับไปเก็บยอดมะระขี้นกก่อนมาครับมาครับโอ้โหยอดมะระขี้นกโอ้แต่มันไม่ค่อยเยอะเหมือนวันนั้นนะแต่ก็ยังมีอยู่ดีไม่ดีมีลูกมั้งเนี่ยโอ้โหงาขี้ม่อนใหญ่จริงครับเท่านิ้วชี้เลยอาก้านมันนะโอ้อันนี้ยังไม่โตมากเนาะมันจะสูงเท่าเอวอยู่นี่ยังไม่สูงเยอะนะครับไป
ไหนยาน่ะ ยานะ พอ ตัวยอดเนี่ย
ใส่อ่อมปลาไหลครับ
หมอเลย
โอ้สอบ
แฮมหน่อยแฮมหน่อยสักขนาดเลยยอดหนึ่งนะ
มีชอบบ่ครับนี่ต้องลองเว้าอีสานหน่อย <laughs> ชอบกินบ่ครับ อะไรเหรออ่อมปลาไหล
ต้มปลาไหล
อ่อมเยียนเขาเรียกเยียนนะพ่อภาษาอีสานเรียกเยียนนะ
อ๋อเย็นกะ
ปลาเยียนละ
เขาว่าไปเย็นนะไปเย็นปลาไหลนะ
อ่อมเยียนใส่ยอด ผักเขาเรียกว่าผักไซใส่ตะกร้ากล้วยใส่ตะกร้าเราโอ้โหเต็มเลย
โอ้
ไม่มีลูกนะพ่อเนาะ
ไม่มีไม่รู้ก็หน่อยนี่
มีเหรอ
นี่ ทางขึ้นไม่ออกนะ
นี่อ๋อโอเค
อันนี้เอาเลย
เอา
แฮมน้อยมันกำลังดอกอยู่อะ
ครับ
กำลังเลื่อนคือเลื่อนอย่างมันอะ
มีบ้างแต่ยังมีไม่เยอะครับลูกมันวันนั้นน่ะที่เราเอามาใส่แกงปลาดุกอ่ะโอ้หลายคนก็ชอบกินเหมือนกันนะ ทุกคนบอกอร่อยมีประโยชน์ด้วยเพราะไม่ค่อยมีโทษอะไรว่ะ
ชอบเลยกะ เนี่ย
ยอดมีประโยชน์ว่ะ เขาว่านะ
สุดยอด
แต่กินเยอะก็น่าจะไม่ดีเนาะอะไรที่มันกินเยอะเกินน่าจะดีแต่กินพอประมาณนะเนาะ
เหมือนกินนะกะ
มันเมินกิน
ถ้ามีปลากะมีกินนั่นกะกับลาบกับอย่างกะกลับไปปวดโคเห็นกำเนี่ยโอ้โหมันทำเหนื่อยแล้วเนี่ย
หาลูกมาเหรอ
โห
ยังไม่มี
เนี่ยปะอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีพ่อไม่มีไปเอาได้ยอดก็ได้พ่อ
ยอดเลย
ไปพอละมั้ง
โป๊ละกะเนาะ
โอ้เต็มตะกร้าแล้วไปครับไปทำอ่อมปลาไหล
ปอมไปเลย
สูตรอีสานครับ
สูตรอีสานนะวันนี้นะ
ครับโอ้ยได้มาแล้วครับผม
กินหอมขนาดนั้นนี่นะโอ้
กลิ่นมันหอมนะหอมเป็นเอกลักษณ์ถ้าไม่ชอบก็อาจจะเหม็นเขียวนะแต่ผมว่าหอมดีเครื่องครบแล้วนะครับเดี๋ยวสูตรเดี๋ยววิธีก็เดี๋ยวผมบอกว่าไม่ยากเครื่องปรุงก็จะมีเกลือชูรส
หอมนี้เนอะ คือชูรส
นี่อาหารอีสานเราขาดไม่ได้คือปลา
เนี่ยน้ำบัต ปลาร้า
ร้าข่าตะไคร้พริกมีทั้งพริกแดงสดแล้วก็พริกแดงแห้งหอมแดงกระเทียมแล้วก็
แล้วก็เข้าเนาะ
ข้าวแช่น้ำข้าวเบือเริ่มจากข้าวกันว่าไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำเอาแต่ข้าวเอาแต่ข้าว
เข้าใช้น้ำ สมมติหรอปะ เอามาวะ อ๋อครับ
โขกเป็นข้าวคล้ายๆข้าวที่เราจะไปทำขนมไงมันจะเป็นผงเนาะเดี๋ยวเราก็ผสมน้ำอีกทีหนึ่งข้าวเบือครับ โอ้อันนี้เป็นครั้งแรกมั้งพวกเนาะ
ครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกที่แบบทำอาหารอีสานแบบครบสูตรอย่างนี้เลยใส่ข้าวเบือคือน้ำมันจะเข้มข้นนะพ่อพวกเครื่องพวกอะไรมันจะได้ก่อตัวมันจะไม่แบบเป็นน้ำเปล่าๆไง
มากะเข้มข้นกะ มันแค่หนึบหนึบหน่อยนะเนาะ
นั่นแหละ ใส่ข้าวเบือลงไปครับ โอ้ได้แล้วพ่อ
ได้กะ
นั่นแหละใส่ถ้วยแล้วก็ผสมน้ำไว้
โอ้กินอะไร
ครับมันจะได้เป็นแบบข้นๆไง ปึ๊บนี่
ผมด่างเนาะพวกนั้นเนาะแต่ว่า
ไม่ล้างโขกเครื่องได้เลย นี่ ใส่น้ำไว้นี้พ่อปึ๊บแล้วก็คนแน่ เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำข้าวเบือ
แล้วเขาเวอร์
ข้าวเบื่อนี่นึกว่าข้าวแบบมีพิษหน่อยอย่างเงี้ย
พวกเขาว่าเขาเวอร์เนี่ย
ข้าวเบื่อเหรออย่างนี้เหรอ
อันเขาเวอร์นะเวอร์สักพักอ่ะเขาว่าเขาไปรับแกงพักเขามีหน่อยเนี่ยเขามาใส่สักกำสองกำเขาก็คนแล้วกันเขาเวอร์
อ๋อ
นั่นนะ
ก็ได้แบบเดียวกันมั้งข้าวเบอร์
นั่นนะ
แล้วข้าวมีน้อยคืออะไร
ก็เขามีหน่อยมันบอกกินอ่ะ
อ๋อข้าวมีน้อยได้ยินว่าข้าวเมียน้อยคือทำแกงแล้วก็เอาข้าวไปต้มด้วยเลยเรียก
สมมติว่าเขาไปอยู่นานนาไปข้านอนนาหน่อยนอนให้หน่อย
ว่าข้าวอะไร
เดี๋ยวเขาเวอร์
ข้าวเวอะเนาะอ๋อ
เขาเวอร์พัก
มาลองทำดูสักวันไหม
ได้กะ
แกงผักแล้วเอาข้าวใส่เดี๋ยวทำให้ดูครับข้าวเวอะนะจะเป็นยังไงเราติดตาม
แกงผักอ่ะ เขาเวอร์นะ
มันเป็นเมนูที่แบบว่าข้าวน้อยข้าวมีน้อยแล้วก็ทำเพื่อจะให้กินอิ่มๆอย่างนี้นะ
เขา เนี่ย พอเขาไปนอนสวนนอนนาเวลาเขามีนักนะมีนักเขาเวอร์ปออย่า
คนๆไว้ไงพ่อ
อันน่ะเจียไปก่อนเนาะ
ครับปล่อยมันละลายเลยครับแช่ไว้ไงครับ
ใหญ่สองนี่
อ๋อโขกเครื่องเลยครับ
โขกด้วยกันช้อนนะกะ
ครับโขกหมดเลยพริกรอใส่พร้อมกับนี้ก็ได้เราไม่อยากให้มันเละมากมันจะเผ็ดเกิน
คนก่อนเนาะขาจะไข่นะ
ครับผมเกลือชูรสเลยก็ได้พ่อ
ก็ช่วยได้กะ
ใส่เกลือชูรสไปเลยชูรสใส่ลงไปเลยครับเก
ชูรส เกลือ
ลือนี่นิดหน่อยพ่อครับพอละ
พริกแห้ง
พริกแห้งกระเทียม
อ้าว
พริกสดเราใส่ได้ป่ะนั่นแหละ จัดไป เอาพอแล้วพ่อ
ฮะ
นี่ประมาณนี้ครับ
ได้แล้วกะโอ้สุดยอดเลย
ใส่พริก
5-6 ลูกนะพี่ละ
5-6 เม็ดนะตำละเอียดไปละเผ็ดแน่นอนพริกแห้งอีก
สุดยอดกะ
มาพ่อเอากระทะมาเลยกระทะมาแล้วก็ใส่ปลาลงไปแล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยพ่อคลุก
นี่กะ เอาปลาใส่เนาะ
ในกระทะเลย
โปดโทโอ้ย
โอ้ยใส่เลย
เรียบจำนวนหน่อยเลยพ่อ ใส่เครื่องเนาะ
ครับผม
สูตรอีสาน มา
นี่ออมเยียน
นี่ครับสูตรใต้นะครับ ออมเย็น
สูตรอีสานครับวันนี้
สูตรอีสาน
คนให้เข้ากันก็ไม่ยากนะไม่ยุ่งยากนะอาหารอีสานเนี่ย
น้ำมันใส่กะ
ไม่ใส่ใส่อย่างนี้เลย
อันกะ
ครับ
ปลาร้ารู้ใส่หมดเลย
ปลาร้าเดี๋ยวใส่น้ำใส่อะไรกันวะ คนให้เข้ากันอย่างนี้
มาเอาเลยครับนี่
อ่อมปลาไหลครับผมสูตรอีสานครับให้มันแบบตึงหน่อยแล้วก็เอาน้ำมาล้างครก
อ่อมปลาไหลอ่อมปลาไหล อ๋อ
เทน้ำครกลงไปแต่ไม่ต้องเทครกลงไปด้วยนะถ้าครกลงไปนี่จบเลยนะปึ๊บเดี๋ยวเราเด็ดเอาใบกับยอดมัน
โคเห็นนักเลย
ไอ
นี่นะ
เครือแก่ๆอย่างนี้เราไม่เอานะครับ
อันเนี้ย
เพราะว่าผักอันนี้มันจะยุบหมดอยู่แล้ว
ยุบเลยนี่
มันอร่อยตรงใบมันเนี่ยนะครับนี่
เนี่ยอันนี้นะแต่มันพอมาเถอะมันยุบลงไปเลยอ่ะ
ครับเนี่ยใบมันยอดมันเนี่ยอร่อยสุดละ
อันนี้กินยาก
มันเหนียวไง
เหนียวเอาเนี่ยเอา นี่ยอดอ่อนได้เอาอยู่พอเขาจับเอากับถั่วตำอ่ะ
ตำถั่ว
ตำมันทูนะกับ
ตำถั่วสูตรละฉานง่ายมากครับใส่เกลือชูรสถั่วเน่ากระเทียมนะกระเทียมหน่อยเนาะใส่ไหม
โอ้ กระเทียมหน่อย
กระเทียมหน่อย
แล้วก็อย่างเงี้ยมาแล้วก็มะนาว
มะนาว
นี่เอานี่นะไว้นี่นะ
มาไปช่วยกันเด็ดกันครับ กินหอมๆปลาไหลก็เดี๋ยวตึงๆใส่น้ำไป
อุ้ย
โอ้ยนี่แหละตึงๆใส่น้ำได้เลยพ่อ
ใส่น้ำเลยเหรอ
ครับผม
ใส่น้ำโคกเขาเนาะ
น้ำโคกนั่นแหละน้ำโคกไว้เดี๋ยวเท ปึ๊บ
โปโทใส่เมือง
ปึ๊บอ้าวพอแล้วพ่อต่อไปใส่ปลาร้าเลยพ่อ
ใส่ปลาร้า
ครับจริงๆปลาร้านี่เขาใส่ตอนผัดเครื่องเลยก็ได้ แต่ใส่ทีหลังก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ปึ๊บใส่ลงไปสัก
ใส่นักก่อน
หน่อยพ่ออีกสักหน่อยอีกสักหน่อย พอแล้วพอแล้วนี่หอมปลาร้าครับต่อไปก็น้ำนี่เลยใส่เลยพ่อ นี่เหมือนน้ำกะทิเลยจริงๆเป็นน้ำข้าวนะครับหรือ
<laughs>
พอแล้ววะประมาณนี้
ไปเนาะ
ก็ให้เข้ากันนี่แหละ เดี๋ยวเราก็ปล่อย้ให้ปลาไหลสุกน้ำแห้งหน่อยแล้วก็ใส่ผัก
โอ โอ้
สุกก็กินได้เฮ้ยลืมจริงๆมันจะมีใบปูต่อย
กินได้ อ๋อ
ใบชะพู
บ่พูดด้วย
ไม่ได้เอามาไม่เป็นไรแล้วมั้งอันนี้ผิดสูตรหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะ
เริ่มใส่อากาศ
มีแต่ยอดมะระขี้นกครับ
มันมีที่บ้านคนน่ะอันนั้นน่ะ
ใช่ผมลืมเก็บมาโอ้ ขาดใบชะพูนะครับอันนี้มันจะขาดกินใบชะพูไปเนี่ยเริ่มข้นแล้วนะพ่อ
เริ่มแล้วเนอะเริ่มแล้วนะ
ไป เดี๋ยวรอให้ปลาไหลสุกนะครั้
โอ
บโอ้หอมเลยจัดไปปุ๊บโอ้ยกิน
เอาเท่าความขนาดละ
เข้าหน้าพ่อเลย
โอ้ความขนาดเท่าความขนาดดิ
สุดยอดเลยคุณผู้ชม นี่พ่อมันอย่างเงี้ยแห้งอย่างเงี้ยเราใส่ผักได้เลย
โอ้ใช้ได้แล้วกะ
แล้ว ใช่ได้ผักยุบแล้วก็กินได้โอ้
โอ
หอมจริงหอมจริงนี่แหละ
้ ใส่ผักเนาะใส่ผักเนาะมา
เมนูอีสานเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นหอมๆแบบ
ความนี่
ข้าวอ่ะแล้วก็แบบกลิ่นปลาร้า
ความขนาดดิ โอ้
ใส่พริกด้วยพริกลูกโดด
นี่
ลูกโดดครับใส่เป็นเม็ดลงไปอย่างนี้เลย
นะ
มันก็จะแบบสุกหน่อยๆอ่ะพ่ออยากกินเพิ่มความเผ็ดก็กัดลงไป
ผักเนาะ
ใส่เลยครับ ปึ๊บ นี
โอ้โห
่ จริงๆต้องใส่ใบชะพูไม่ได้เอามาครับ ยอดมะระอย่างเดียวก็ได้ ด้านหน่อยแล้วก็ปิดฝาไว้อีกหน่อยก็ กินน้ำลายแล้วกินมันหอมจริงครับ
โอ้โหหอมขนาดนี้
รับรองรสชาตินี่
โอ้
อร่อยแน่นอนว่า เขาเรียกว่าแซ่บอีหลี
นี่หอม แซ่บเอดีแซ่บเอดีวันนี้
วันนี้เฮ็ดเมนูอีสาน
เมนูอีสานภาคใต้ภาคเขานั่นแหละ
ภาคอีสานดิว่าภาคใต้อะไรล่ะ
ภาค ภาคอีสาน โอ
อ่ะปิด้ฝาหน่อยวะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
โหกินได้หอมเลยโอ้โหนี่
ปึ๊บ นี่เห็นไหมผักยุบแบบนี้ก็เรียบร้อยพ่อ
เรียบร้อยแล้วกันเนี่ย
เรียบร้อยแล้วง่ายๆ
โอ้โหมาเลยครับ
มาอีสานบ้านเฮา ปึ๊บ
เชียงมานี่
หมดเลยพ่อได้อยู่
โอ้โห
โอ้ยแต่น่าจะกินไม่หมดครับดู
สุดยอดเลยหอมตี้เลย
หอม มาครับมา
หอมขนาดเลยอ่ะกินให้หอมได้เลย
จัดเลยพ่อทำอะไรกินหอมจริง
ลองเลยก่อนนะ
มันนัวจากปลาร้ากินปลาร้า
เนี่ย โอ้โทมาเลยครับเอาเลย
คำแรก น้ำหน่อยผักหน่อยปลาหน่อย
โอ้ โหโท นี่ครับเอานี่หนึ่ง
คำแรกร้อนนะพ่อ ก้าวลงไป คือน้ำลายตามเลย
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กาเหมาะขนาดอร่อยมันหอมเนอะหอมปลาร้าแล้วก็ปลามันหวานขนาดแล้วก็หอมกลิ่นผักที่เขาใส่เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะอันนี้จริงๆจะเลยโค้ดูหน่อย
เห็นไหม อ่ะไม่ได้ผัดเลยต้มเลย
มันออกหวานๆนะ
เด็ดน้ำแกงเป็นไง
น้ำแกงก็น้ำแกงอร่อยขนาดละเข้มข้น
กินได้ โอ้เนี่ยเวลาจุ่มข้าวเนี่ยน้ำแกงจะเป็นไงครับเวลาใส่ข้าว
ออกหนึบ
คือถ้าเป็นน้ำถ้ามันไม่มีข้าวเบื่อเนี่ยพ่อเวลาเอาข้าวจุ่มมันจะไม่ค่อยติดไงมีแต่น้ำมาไง
ๆมัน นี่
เฮ้ยเครื่องบินยังมากินแล้วมั้งเนี่ย
ผมกินเริ่มกินก่อน
อื้อหือ เดี๋ยว
หมดเด้อ
อันนี้แหละเมนูอีสานจะออกรสชาติแนวเนี้ยพ่อใส่ปลาร้า
หมดเด้นะ มันออก กลิ่นปลาร้านิดหน่อยนะก็กลิ่นผักที่เขาใส่ แล้วก็กลิ่นที่เขาตำใส่มันเข้มข้น
ครับ
นี่ว่า
เผ็ดอะเผ็ดมากไหม
นี่ เผ็ดมูเรีย
ดีนะ ก็อยากเพิ่มความเผ็ดก็นี่จัดเลยนี่ท้องมันไส้มันไส้ โอ้ยเนี่ย
อันนี้เนอะ
ไข่มันนั่นน่ะ
ไข่
ไส้มันไส้
นะเนี่ยชอบเลยอะ
คนชอบกินปลาไหลเขาจะชอบกินไส้มันนะครับ
อืม อืม
นี่ลูกโดดเพิ่มความเผ็ดก็จัดลูกโดดไป
เนี่ย อืม อืม
ไปกินได้แล้วนะไม่ไหวแล้วครับ
มาเลย
ก็คนเอาช้อนคนดูหน่อย เนี่ย
โอ้โหเนี่ย
โอ้มาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันเด้อ
เอานะครับ อร่อยมากเลยครับ
แซ่บแซ่บอีหลีพ่อแซ่บอีหลี
โอ้ แซ่บแซ่บเอหลีโอ้อันนี้ลูกโดดเลย อันนี้เอาง่ายๆนะเนี่ย ง่ายอร่อย
พ่อยังไม่เคยทำครับทำตามแค่บอกนี่ก็อร่อยแล้ว
อร่อยนะ
มันเมนูนี้มันอร่อยแล้ว มาไปกินนะครับไม่ไหวแล้ว อีกคำครับ คำแรกก็ต้อง จำด้วยข้าวหน่อย อีสานนี่เขา น้ำแกงเขาเข้มข้นดีมากเลยนะ
โอ้
เนี่ยมันเนี่ยน้ำแกงมัน
มันติดดีติดเข้าดีเนอะ พูดละ มั่วละกับนี่นะ
มันหอมผักไหมเนาะ
หอม
ยำร้านขี้นกเนี่ย
ผักมันใส่นักๆก็ได้ผักให้หน่อยไป
ถ้าใส่ใบปูตอยใบมันจะได้กินปูตอย
นั่นน่ะ
พ่อผมว่าใส่ใบแมงลักก็เข้ามั้งใบผักกอมก่อเข้าเนี่ย
เฮ้ย อืมนั่น
ผมว่า ใส่พวกผักต่างๆอ่ะมะเขือพวงมะเขือถั่ว ใส่ได้หมดเลยนะ
ถั่วฝักยาว
คล้ายๆทำแบบ คั่วแห้งมา ใส่ผักหลายๆอย่างอย่างนั้นนะผมว่าเข้าแล้วเนี่ย ไม่ยากใช่ไหมพ่อ
ไม่ทำยาก ไม่อยากช่วงง่ายดีคือมันมานัก
ครับ
มีเกลือชูรสหอมขาวหอมเหลือง ตะไคร้ข่า
ขาไม่ก็คือปลาร้าสูตรอีสานอ่ะ
ปลาร้า ก็อยากปลาร้าหน่อยหนึ่งเอาซื้อปลาร้ามาเลยนะ
ครับ
สุดนี้ว่าอร่อย
สมัยนี้มีแบบสำเร็จหมดแล้วครับ
เนาะ
ปลาร้าก็ แล้วถ้าสูตรอีสานดั้งเดิมจริงอ่ะเขาปลาร้าเป็นตัวนะพ่อให้เขาทำเองอ่ะ
น้ำนูดิเนาะ กับคน
ปลาร้าก็มีทุกบ้านเหมือนบ้านเราเหมือนคนรัชชาเนี่ยเขามีถั่วเน่ากะ
อืมนั่นเนาะ พอเขาใจถุนเน่า
ปลาร้าถ้ามันดิบกลิ่นมันอาจจะแรงแต่ถ้าแกงสุกก็ไม่มีกลิ่นไม่แรงนะถั่วเน่าก็เหมือนกัน
ไม่มีกลิ่นนั่นแหละ ไม่เหมือนกันละถั่วเน่าก็ในไซส์เอาหวาน
เอาเลยครับเอาเลย
อร่อยนะ
พ่อลองคุยกับ FC ทางอีสานนะพ่อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
มาเลยพี่น้องเลยมากินข้าวด้วยกันนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาเลยมาเด้อมาเด้อ
<laughs> มาเลยมาเลยพี่น้องเลยกินข้าวด้วยกันนะครับนี่แซ่บเอดีครับ
<laughs> ไม่ใช่เนอเด้อ
<laughs> เลือกอีกอะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเนี่ย ว่าวอีสานนะพ่อ
มาเลยเนาะ
พ่อว่าอู้เมืองได้กับพ่อจะยาก <laughs> ทันเนอร์นี่มันเป็นภาษาเหนือ
อ๋อ
กินข้าวด้วยกันเนอร์อ่ะ
มากันเนอะ
ใครใส่กินข้าวน้ำกันเด้อ
มาพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวด้วยกันเนอะ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับมันมาแค่สั้นอะไร
ที่ติดตามผมกับพ่อครับอยู่ภาคไหนกันบ้างคอมเมนต์หน่อยเนาะ
นั่น ครับผม
ภาคใต้ภาคอีสานภาคกลาง เราพูดเป็นภาษากลางครับ เพราะจะฟังกันได้ทุกคน
พี่มาหวย
จะเลยพ่อเลย
นะ ใจในนักๆหนึ่ง พักเนี้ยทำหน่อย ออกนักละ เนี่ย หอมมันกันเนอะ
เดี๋ยวหน่อยเราไปหาปลาอะไรเอง เนาะ
เนี่ย
ช่วงนี้ช่วงหน้าปลาไหลเนาะใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกว่าต้อมเหรอที่เราไปหา ตุ้ม
ต้อม แล้วก็ต้อมเรียกต้อม
ไม่จำ
ช่วงนี้ปลาไหลกับปูเริ่มอร่อยละมันกินหักเข้าหรอ
ครับ
ปลากลางไปยัง
มี FC คอมเมนต์เข้ามาว่า บอกว่า อยากให้ผมกับพ่อใส่เบ็ดหาปลานะช่วงนี้มันช่วงพอดีเลยนะ บอกว่าอยู่ไปอยู่ในเมืองไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ไปหาปูหาปลาเลยคิดถึงอยากให้หาให้ดูหน่อย
เบ็ดกล่องอ่ะ
อะไรก็ได้ช่วงหาปลาอ่ะ
เนี่ยครับช่วงนี้นะ จะทำอยู่เนอะจะไปอยู่ ไปกะ
ไปทำส่วนใหญ่บางทีเราก็คนต่างจังหวัดเราก็เข้าไปทำงานในเมืองเนาะมันไปหาปูหาปลาไม่ได้แล้ว
เอาก็เลยกินกับพวกกับมีไปอ่ะเขาจำเลยอ่ะเนาะ
นึกถึงบรรยากาศ ผมกับพ่อก็ชอบไปหาอยู่นะครับบางที ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาลงเนาะ
นั่นแหละ
ไม่ได้ปลาก็ไม่เอาลง
บางทีก็มันได้อ่ะ คนชอบกินเนี่ยมันมีเป็นช่วงเป็นอย่างมันนะเนาะพวก เขาไปหน่อยเดียวเลยนะขนาดละเราไปดึงวันก็เลยหน่อยเดียวอ่ะ
ครับ
เหมือนอันเนี้ย มันบังคับมาได้ ชอบกินเลย
ใช่ไหมพ่อ โอ้พ่อผมว่าใส่นั้นด้วยก็น่าจะเข้านะเนี่ย ผักเพชรอ่ะ เข้าไหม
เข้ากันใส่เข้า ผักเพชรพอเขาใส่นะอย่าง <coughs> โคนะ
ผักเพชรวันนั้นถาม FC ไปอยู่ ผักคาด ใช่ไหมผักเพชรเขาเรียกผักคาด
ไม่
เนาะ เดี๋ยวทำอีกรอบเพราะใส่ผักหลายๆอย่างเลยแถวบ้านเราเนี่ย ผักคาด
จริงๆจากการก็ใช้ได้เนี่ย เนาะ
ครับ ใส่ใจ
สุดยอดเลย
น้ำมันเข้มข้นเดียวมันเข้าข้าวเหนียวอ่ะ เวลาจุ่มเข้าไปอย่างเงี้ย ดู เหมาะ
เพราะว่านะ ยังอ่อมสุดอีสานแล้วก็เข้มข้นดีอร่อยมากเลยเนี่ย
ครับ เหมาะ
เขาท่าดีนะ
ถ้าสูตรอีสานเขาต้องบอกว่าแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บนะครับ สุดยอดเลยผมชอบ จริงๆอ่ะถ้าทำพูดถูกแล้วก็ทำได้นี่ ผมเคยกำตึงแล้วเอาเข้าใส่เนี่ย
ครับ
ก็อร่อยมากทำอย่างเข้มข้นมากอย่างอะไรแหละ สูตรตั้งแต่สูตรตั้งเหนือมันมาเหมือนกันที่ว่าเขาทำตามที่เขาบอกทำอร่อยเตี๋ยวอ่ะ
ครับ
เหมือนเขาทำนี่แหละเขาทำอันนั้นเนี่ยเขาสมมติว่าเขาเอ็มหลอกวนอ่ะถ้ามันทำตามสูตรแล้วก็กินไรอ่ะ
ครับ
อันนี้ทำนี่ก็ผิดหวัง นี่นวล
แต่ที่สูตรก็เหมือนกัน ภาคใต้ก็อีกแนวหนึ่งนะพ่อ
นั่น
พวก เปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างเงี้ยภาคใต้แกงส้มอย่างเงี้ย
เนาะ
ถ้าภาคกลางก็พะโล้ผัดเผ็ดอะไรเงี้ยพ่อมันก็ต่างๆกันไป
อยากต่างแต่ว่า มันเหมือนกันดีเนาะทำน้อยเนอะ แต่ว่าอร่อยทุกที่อยู่นะอันนี้ก็เพราะว่าอร่อยเนี่ย
ถ้าภาคเหนือก็อะไรอ่ะแกงอ่อมเงี้ย
เจียวอ่ำปลาไหลภาคเหนือเนาะ ต่างกิน
คั่วแฮมผัดเผ็ดนี่เนาะ
โขแฮมผัดเผ็ดแกงอ่อมปลาไหลหลามแอบนี่
คั่วแฮม แอป มีอยู่พ่อแกงอ่อมเหนือมีกันมีกะคั่วแคกะมีกับแกงอ่อมมีอยู่กะคนเหนือปลาไหลอ่ะ
มันมีกะ
อันนี้ผมไม่เอากลับนะไม่ค่อยชอบกินปลาไหลเท่าไหร่
พอไปกินมื้อแลง
เอาเลยพอกินเลย
ผมได้ทำมื้อแลงละ
มาเดี๋ยวพอปิดท้ายครับ กึ๊บ
เท่า
เหมาะ
ทำเนียว
โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแก
แกงอ่อม
งอ่อมสูตรสูตรอีสาน
แกงอ่อมอ่อมปลาไหลอ่อมอ่อมเยียน
โอ้อ่อมปลาไหล อ่อมเย็นสูตรอีสานนะครับอ่อมใจ <laughs> สูตรอีสานนะครับ
อ่อมเยียนสูตรอีสาน
อ่อมเย็นสูตรอีสานนะครับ
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหล้
โอ เสียบีดีครับพี่น้องครับ
ี